เปิดเพลงหน่อยได้ไหมครับพี่ ร้านเงียบเงียบ
เอา สไตล์ไหนฮะ
เอาต่างชาติก็ได้ครับ
เราดวงเดือน
เฮ้ย ไม่ใช่อย่างนั้นพี่งั้นเอา คือคืนก็ได้ครับคือคืนขึ้นมาหน่อย
โยกโยก คอมเมนต์ไซโย
งั้นไม่เอาต่างชาติแล้วเอาไทยดีกว่า
ค้างคาวกินกล้วย
พี่ไม่ใหม่กว่านี้ป่ะ
แล้วเขาจะฟื้นขึ้นมาจากโคม่าไหม
ใครร้อง
ฝืน ลิปเต็ม
เขามีแต่ฝืนลิปตา มีแต่เพลงอะไรของพี่เนี่ย โอ๊ตปราโมทย์ทานปลาป๊อปกองปูน <laughs> พี่มีของแท้บ้างมะเนี่ย
มีแต่ของเทียบ
พี่เปิดใน YouTube ก็ได้
โอ้น้องไม่รู้อะไรน้องจะเปิดจาก YouTube เปิดจากตู้เย็นเปิดจากไมโครเวฟเนี่ยถ้าน้องเปิดร้านอาหารร้านกาแฟนะมันจะต้องมีอนุญาต
ก็ไปขอดิ
มันแพงหรือเปล่า
ช่วงนี้เปิดฟรีนะครับ
จริงป่ะพี่
จริงครับ เพราะว่า
กรมทรัพย์สินทางปัญญา จับมือมากับสสวและโฟโนไรท์มอบของขวัญให้ SME ช่วงปีใหม่ ทุกร้านที่ขึ้นทะเบียนไว้กับสสว เปิดเพลงในร้านฟรี
แล้ว เปิดได้ถึงเมื่อไหร่
ตั้งแต่วันนี้ถึง 15 มีนา
แล้วหลังจากนั้นล่ะ
และต่อจากนั้นลดให้ครึ่งราคา ต่อไปอีก1 ปี
ใครอะพี่
ทรัพย์สินทั้งปัญญา